สวัสดีครับวันนี้กับผม เอ เอ็น กันนะครับ วันนี้จะมาสาธิตการถอด ปืนแบงก์กันนะครับ รุ่นนี้นะครับ บางคนก็ถอดไม่ไม่ได้นะครับ ถอดไม่ ถอดล้างไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตในการถอดเบื้องต้นนะครับ สุรกิ เก้าศูนย์หก วิธีการถอดไม่ยากครับ นะที่น้องมันขอมานะครับ นี่วิธีการถอดเราต้องปลดแม็กออกก่อน นะครับ ปลดแม็กออกนะครับ ดูให้ชัดนะครับ แล้วก็ สไลด์ก่อนนะครับ เช็คกระสุน นะฮะเมื่อสไลด์เสร็จแล้ว แล้วก็ หมุนตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น safe เนี่ยครับ นะครับ หมุนลง นะครับ ดูให้ดีนะครับ หมุนลงนะครับ มันจะลงมาได้แค่นี้ไหมครับ แล้วก็ดันดันไปอีกครับ หมุนไปอีกให้มันได้รอบนะครับ นี่นะครับ พอได้รอบนะครับ พอได้รอบแล้วก็งัดออกมาหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ถอดนะครับ ดึงออกมาเลยครับ อ่าโอเคแค่นี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ สไลด์ครับ สไลด์กลับหลัง แล้วก็ ยกขึ้นหน่อยนะครับ สไลด์กลับหลัง อ่าเดี๋ยวไม่เห็น สไลด์กลับหลังนะครับ แล้วก็ยกขึ้นหน่อย นี่นะครับ ยกท้ายขึ้นนะครับ ยกท้ายขึ้นหน่อยมันก็จะได้แบบนี้นะครับ นะครับ สไลด์กลับหลังนะครับ แล้วก็ยกท้ายขึ้นหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูใหม่ดูใหม่ นะครับ นะฮะ จับสไลด์แล้วก็ดึงขึ้นครับ ยกขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็ปล่อย นะครับ แล้วเอาออกมา แค่นี้แหละครับ นะครับ แล้วก็สปริงออกมา ไกด์หลอดนะครับ แค่นี้เราก็สามารถ ทำความสะอาด ปืนแบงก์กันของเรา ได้แล้วนะครับ แล้ววิธีประกอบ ก็เช่นกันครับ เหมือนเดิมครับ ก็ ย้อนกลับหลังไปครับ ก็คือ ตามขั้นตอนนะครับ เราถอดออกมายังไงเราก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับ ไม่ยากครับรุ่นนี้ถอด ไม่ยาก ประกอบก็ไม่ยากนะครับ ดูใหม่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ปั๊บลงแล้วครับปึ๊บ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ใส่ ตัวล็อกเซฟนะครับดูให้ดี เวลาใส่ตัวล็อกเซฟมันจะแข็งหน่อยนึง นะฮะใส่แล้วให้หมุนไปซ้ายครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนด้วยกดด้วย นะครับ จะหมุนประมาณสักสองรอบครับหมุนด้วยกดด้วยหนักๆหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะเข้าไปอย่างนี้ครับปึ๊บ ถ้ากดเข้าไปเฉยไม่เข้านะครับต้องหมุนหมุนซ้ายครับ ทวนเข็มนาฬิกาครับ หมุนด้วยกดด้วยครับ พอเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ นะเซฟก็สามารถใช้งานได้ ปกตินะครับ เราสามารถถอดเช็ดได้ล้างได้ของเรานะครับทำความสะอาดได้นะครับ ไม่ยากครับ เล่นบ่อยๆครับ ถอดบ่อยๆจะได้รู้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เข้าไม่ได้พี่หมาต้องไปถางประตูให้เขาก่อนแป๊บนึง